ขอต้อนรับทุกคนสู่ 50 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับตัวละครในเกม Resident Evil ที่เรารักโดยในคลิปนี้ผมก็จะขอพาทุกคนมารู้จักกับพระเอกคนแรกของเกม Resident Evil ผู้ที่อยู่กับแฟรนไชส์นี้มาอย่างยาวนานพ่อหนุ่มกล้ามใหญ่ร่างหมี นักต่อยหินในตำนานอย่าง Chris Redfield กันครับ Chris Redfield เป็นคนสัญชาติอเมริกัน คริสเกิดในปี 1973 ซึ่งถ้านับเวลาตามปัจจุบัน คริสก็มีอายุถึง 50 ปีแล้ว ส่วนสูงของคริสคือ 185 เซนติเมตร น้ำหนักของเขาคือ 100 กิโลกรัม กรุ๊ปเลือดของคริสคือกรุ๊ป O คริสสูญเสียพ่อกับแม่ไปตั้งแต่เขายังเป็นเด็กทำให้เขานั้นต้องเติบโตขึ้นมาและดูแลน้องสาวคนเดียวของเขาอย่างแคลร์เรดฟิลด์เมื่อโตขึ้นคริสได้เข้าร่วมกับกองทัพอากาศและได้รับการฝึกฝนทางทหาร รวมไปจนถึงการขับเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ด้วย ซึ่งที่นี่เองคริสได้พบกับแบร์รี่เบอร์ตันผู้ที่จะกลายมาเป็นเพื่อนสนิทคริสในอนาคต แต่คริสก็มีเหตุขัดแย้งกับผู้บังคับบัญชาอยู่บ่อยครั้ง ก่อนที่ในที่สุดตัวเขาเองจะลาออกจากกองทัพ แต่ด้วยความสามารถที่โดดเด่นของคริสแบร์รี่จึงได้ชวนเขามาเข้าร่วมกับหน่วยพิเศษของกรมตำรวจเมืองแรคคูนซิตี้อย่างหน่วยสตาร์สนั่นเอง ซึ่งในสถานีตำรวจมักจะมีการแข่งขันแม่นปืนอยู่บ่อยๆ และคริสมักจะเป็นผู้ชนะอยู่บ่อยครั้ง คริสและแบร์รี่มักจะออกไปสืบคดีด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งคริสก็สามารถไขคดียากๆหลายคดีได้สำเร็จ นอกจากแบร์รี่แล้วคริสยังมีเพื่อนสนิทสาวอย่างจิลวาเลนไทน์ด้วย ซึ่งในอนาคตทั้งสองนั้นก็ได้กลายมาเป็นคู่หูที่มีมิตรภาพแน่นแฟ้นต่อกันและกัน ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์คริสมักจะออกไปสังสรรค์กับ Forest Player ที่ชานเมืองของ Raccoon City ซึ่งทั้งสองก็ได้ก่อความวุ่นวายให้กับทางร้านอย่างสุดๆ นอกจากนี้คริสยังฝึกฝนการป้องกันตัวและการใช้อาวุธให้กับน้องสาวของเขาอย่างแคลร์เรดฟิลด์อีกด้วย ในเกมภาคแรกที่คริสมีไฟแช็กติดตัวตอนเริ่มเกมนั้น ก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่สูบบุหรี่นั่นเอง นอกจากเกมภาคหนึ่งที่เราได้เห็นเขาสูบบุหรี่แล้ว เราจะได้เห็นเขาสูบมันอีกครั้งในเกมภาค 6 และภาค Village หลังจากรอดชีวิตจากเหตุการณ์ที่คฤหาสน์สเปนเซอร์มาได้ คริสก็ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล Raccoon General Hospital คริสได้รับข้อมูลว่าอัมเบล่านั้นกำลังผลิตไวรัสชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า G ไวรัส ซึ่งก็ส่งผลให้เขานั้นเดินทางไปที่อัมเบล่าสาขายุโรปกับแบรี่เพื่อสืบเรื่องนี้ โดยอ้างกับทุกคนว่าเขานั้นจะไปพักร้อน ในภาค Code Veronica คริสได้รับข้อความจากลีออนที่ส่งมาบอกว่าแคลร์นั้นกำลังอยู่ในอันตราย ซึ่งทำให้คริสนั้นรีบมาหาแคลร์ทันที กระเป๋าที่คริสทำหล่นตอนที่เขามาถึงเกาะร็อกฟอร์ดนั้น คือกระเป๋าที่บรรจุปืน กระสุนและยามาเพียบ แต่ดันซวยทำหล่นจนเหลือแต่ปืนพกให้ผู้เล่นได้เล่นตอนเริ่มต้นนั่นเอง ซึ่งภาคนี้ก็เป็นภาคแรกที่สองพี่น้องตระกูลเลดฟิลด์ได้กลับมาพบหน้ากันอีกครั้ง ในภาคนี้คริสได้พบกับคู่ปรับตลอดกาลของเขาอย่างอัลเบิร์ตเวสเกอร์ที่ตอนนี้มีพลังเหนือมนุษย์ ซึ่งคริสก็ไม่สามารถเอาชนะเวสเกอร์ได้เลย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้คริสนั้นเริ่มฝึกฝนร่างกายให้แข็งแกร่งขึ้นทำให้ภาคต่อๆมานั้นเขาถึงมีหุ่นล่ำกล้ามเป็นมัดๆนั่นเอง หลังจากภาค Code Veronica คริสได้กลับไปหาจิลเพื่อก่อตั้งหน่วย Private Anti Biohazard Service ขึ้นมา และเดินทางไปโค่นล้มอัมเบล่าด้วยกัน ซึ่งหลังจากปิดฉากอัมเบล่าลงได้ ทั้งสองก็ได้ช่วยกันก่อตั้งองค์กรต่อต้านการก่อการร้ายทางอาวุธชีวภาพขึ้นมา หรือที่เรารู้จักกันในนามว่า BSAA นั่นเอง คริสอาสาทำงานภาคสนามและคอยฝึกฝนทหารใหม่ในการต่อสู้กับเหล่า BOW ในเกมภาค Revelation เดิมทีเราจะได้เห็นฝาแฝดของคริสที่ถูกจับตัวเอาไว้ ซึ่งแฟนๆก็เดาว่าฝาแฝดคนนี้น่าจะคือฮัง แต่ในเกมหลักนั้นเนื้อเรื่องส่วนนี้ได้ถูกตัดออกไป จากฝาแฝดของคริสก็ได้กลายมาเป็นหุ่นตัวปลอมของเขาแทน เจสสิก้าชีรวัตรคู่หูสาวสวยของคริสในภาค Revelations พยายามอ่อยคริสอยู่บ่อยครั้ง แต่คริสก็แทบจะไม่สนใจเธอเลยแม้แต่น้อย ในเกม Resident Evil 5 ในช่วงที่พัฒนาตอนแรกตัวเกมจะเป็นเกมเล่นคนเดียวคล้ายกับ Resident Evil 4 โดยคริสจะเป็นตัวละครเอก แต่ต่อมาทาง Capcom ก็ได้เปลี่ยนในภาคนี้กลายเป็นเกม co-op เล่น 2 คน และได้เพิ่มคู่หูคนใหม่ให้กับคริส ซึ่งนั่นก็คือเชวาอโลมานั่นเองครับ ใน DLC Lost in Nightmare ของเกม Resident Evil 5 ที่คริสจะต้องเดินทางไปที่ปราสาทของสเปนเซอร์ได้มีการลบบทพูดจำนวนหนึ่งออกไปจากตัวเกม ซึ่งเป็นบทพูดที่จิลจะแซวกับคริสว่าเขานั้นแอบไปจีบสาวรุ่นน้องที่แผนกเทคโนโลยี และเธอก็ไม่อยากรู้ว่าคริสนั้นชอบผู้หญิงที่เด็กกว่า
That reminds me. I heard you and that girl in the tech department were getting kind of friendly. I didn't know you liked them so young.
Hold on, I don't like them young. I just think that when you have good chemistry with someone, age shouldn't be an issue, right?
I suppose.
ในตอนแรกนั้นคุณเควิน ดอร์แมนผู้ให้เสียงคริสในภาคเวเดตาและ Death Island จะเป็นคนพากย์เสียงคริสในเกมภาค 5 ด้วย ก่อนที่ในท้ายที่สุดจะเปลี่ยนมาเป็นคุณโรเจอร์ เครกสมิธแทน ละครเวทีเรื่อง Biohazard The Stage และมังงะมหาวะ Desire เป็นภาคแนะนำคู่หูคนใหม่ของ Chris Redfield ซึ่งนั่นก็คือเพียส นีเวนนั่นเองในช่วงที่คริสความจำเสื่อมในเกม Resident Evil 6 คริสนั้นต้องทุกข์ทรมานจากบาดแผลทางจิตใจ ซึ่งก็ส่งผลให้เขานั้นติดสุราอย่างหนัก และรับจ็อบเสริมเป็นบอดี้การ์ดอยู่ในบาร์แห่งหนึ่งในยุโรป ซึ่งคนในบาร์ก็ไม่ค่อยจะชอบเขานัก จนคริสได้รับฉายาว่าสุนัขจรจัดนั่นเอง ในตอนจบของเกมภาค 6 คริสนั้นตั้งใจที่จะเกษียณตัวเองออกจาก BSAA และให้เพียสนั้นมารับตำแหน่งแทนเขาต่อ แต่เพียสนั้นอยากให้เขาดำรงตำแหน่งและช่วยผู้คนต่อไป ซึ่งในตอนจบของภาคหลังจากที่เพียสตายคริสก็เลยดำรงตำแหน่งตามสิ่งสุดท้ายที่เพียสต้องการต่อไปนั่นเอง ในเกม Resident Evil ภาค 6 แท้จริงแล้วทีมผู้พัฒนาตั้งใจจะให้คริสนั้นตายในตอนจบของภาคนี้ เพื่อส่งต่อเรื่องราวไปให้กับตัวละครรุ่นใหม่อย่างเพียส นีเวนแต่สุดท้ายแล้วทีมผู้พัฒนาก็ได้เปลี่ยนใจและให้เพียสเป็นคนตายแทนนั่นเอง Chris Redfield เป็นตัวละครที่ถูก remodel เยอะที่สุดในแฟรนไชส์ Resident Evil ออกมาแต่ละภาคหน้าตาแทบไม่ซ้ำเดิมเลยซึ่งในเกม Resident Evil 7 ก็น่าจะเป็นการ remodel ที่ช็อกแฟนๆ สุดๆ เพราะแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิมของพ่อหนุ่มหุ่นหมีของเราเลยแม้แต่น้อย จนแฟนๆ งงว่าใช่คริสจริงๆเหรอเนี่ย ซึ่งที่เป็นแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าทาง Capcom นั้นเพิ่งย้ายมาใช้ RE Engine เป็นครั้งแรก และพยายามสแกนคนจริงๆ เข้าไปในเกม โดยไม่ผ่านการปรับแต่งเลยแต่อย่างใด นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคริสในภาคนี้ถึงแตกต่างไปจากเดิมนั่นเอง ใน DLC Not a Hero ของ Resident Evil 7 ลูคัสเบเกอร์จะเรียกคริสว่าคริสโตเฟอร์ซึ่งก็ทำให้แฟนๆเดากันว่าแท้จริงแล้ว ชื่อจริงของคริสนั้นคือคริสโตเฟอร์จริงหรือไม่ แต่เมื่อลองเปลี่ยนเกมเป็นภาษาญี่ปุ่น ลูคัสกลับเรียกคริสปกติเพียงเท่านั้น ซึ่งก็แปลได้ว่าแท้จริงแล้วชื่อจริงของคริสก็คือคริสนั่นแหละครับ แค่ภาษาอังกฤษลูคัสมันแหย่คริสเล่นเท่านั้นเอง ใน Resident Evil Village คริสได้นำทีม Hound Wolf Squad แยกตัวออกจาก BSAA ก็เพราะว่าเขานั้นไม่เชื่อใจในการทำงานของ BSAA อีกต่อไป ตัวละครในเกม Resident Evil แต่ละคนนั้นมักจะมีเรื่องให้แฟนๆ ได้แซวกันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งของคริสนั้นก็คือการออกไปปฏิบัติภารกิจทีไร ลูกน้องจะตายยกทีมทุกที face model เดียวของคริสที่ผมสามารถหาข้อมูลมาได้ ก็คือคุณจอร์ดี้แดนดี้ผู้เป็นต้นแบบใบหน้าให้กับ Chris Redfield ในเกม Resident Evil 7 และ Resident Evil Village นั่นเอง คริสปรากฏตัวในภาพยนตร์ CGI มาแล้วถึง 2 ครั้ง ซึ่งก็ได้แก่ภาค Vendetta และภาค Death Island นอกจากนี้ยังปรากฏตัวในภาพยนตร์ Live Action มาแล้วอีก 2 ครั้งเช่นกัน ใน Resident Evil Afterlife และ Resident Evil Welcome to Raccoon City เวดเวิร์ดมิลเลอร์นักแสดง Chris Redfield จากภาค Afterlife เป็นกังวลเกี่ยวกับบทคริสของเขาเป็นอย่างมาก เพราะคนส่วนใหญ่มักจะจำเขาได้ในบทไมเคิลสกอฟิลด์จากซีรีส์ Prison Break แต่ในบท Chris Redfield ของเขานั้นกลับต้องพาเขามาติดคุกอีก ซึ่งมันก็ทำให้เขากังวลใจเป็นอย่างมาก ในภาพยนตร์ Resident Evil Welcome to Raccoon City เดิมทีแล้วเบนตันเทเวสถูกวางตัวให้มารับบท Chris Redfield ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนมาให้ร็อบบี้เอเมลมารับบทนี้แทน นอกจากเกม Resident Evil แล้วคริสยังเคยเข้าร่วมต่อสู้กับเหล่าซูเปอร์ฮีโร่จาก Marvel Comics ในเกม Marvel vs Capcom มาแล้วถึง 2 ภาคอีกด้วย ถ้าลีออนและเอดาคือคู่จิ้นที่แฟนๆ ต่าง ship คู่นี้กันมาอย่างยาวนานสำหรับแฟนๆคริสและจิลก็คงจะไม่ต่างกัน เพราะทั้งสองนั้นก็มีแฟนๆ คอยจิ้นกันอยู่ไม่ใช่น้อย แต่ผู้พัฒนาก็เคยได้ออกมาให้คำตอบกับเรื่องนี้ว่า ความสัมพันธ์ของคริสและจิลนั้นมีเพียงแค่มิตรภาพที่แน่นแฟ้นต่อกันเพียงเท่านั้น ไม่มีอะไรเกินเลย ไปถึงความสัมพันธ์แบบโรแมนติกแต่อย่างใด อารมณ์เสีย ข้อสุดท้ายนี้คิดว่าทุกคนก็น่าจะเดากันได้ว่าผมจะพูดถึงเรื่องอะไร เพราะว่าถ้าพูดถึงชายที่มีชื่อว่า Chris Redfield เราก็คงจะขาดเรื่องนี้ไปไม่ได้ ในเกม Resident Evil 5 คริสได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่เราทุกคนจะต้องทึ่ง ซึ่งนั่นก็คือการต่อยหินทำให้ฉากนี้กลายเป็นมีมติดตัวคริสไปตลอดกาลถึงขนาดในภาค Village ไฮเซนเบิร์กยังต้องแซวเขาว่าฉันจะฆ่าไอ้ต่อยหินคนนั้นเอง
No! My army! That boulder punching asshole!
แม่สงสัยเชว่าจะแอบเอามาเมาส์มอยนะเนี่ย ก็จบกันไปแล้วสำหรับซีรีส์ 50 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับ Chris Redfield ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกไปกับ list ที่ผมนำมาเสนอในวันนี้ครับ และเพื่อนๆล่ะครับ ชอบ Chris Redfield เพราะอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ และถ้าคุณรักและคลั่งไคล้ Resident Evil ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์แบบนี้จากช่องของเราที่ Raccoon Broadcast ครับ